สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวบ้านนา มื้อนี้สาวบ้านนามากับลูกชายหล่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำยำแต่ว่ายำแบบอนุบาลเด้อจ้าพอดีลูกชายอยากกิน อันนี้ก็ตอนกำลังสิค่ำเด้อจ้าก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย เอาพี่น้องก่อนที่สิไปกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบ้านนาเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะ เอากินกันเลยเนาะจ้าอันนี้ สาวบ้านนาบ่ได้หุงข้าวให้ค่ะ
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวมาเฮ็ด ลูกชายหิวข้าวว่าสิให้ถ่ายคนเดียวล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ถ่ายเพิ่นอยากอาย สาวบ้านนาก็สิบ่ค่อยกินเด้อจ้ะเพราะว่ากินมาแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดก็เลยมานั่งเป็นหมู่จักหน่อยจ้ะ เอาพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำลูกชายเด้อจ้ะ มากินเลยจ้ะ ยำหมูยอ ใส่ ใส่อะไรนะ
วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้นใส่ใส่ผ้าขี้ริ้วไหมจ้ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ฝนทางใดตกบุพี่น้อง ทางนี้ครึมๆแต่ก็บ่ตกจ้ะแห้งแห้ง
ห้องซื่อๆ
ฮ้องซื่อๆมาเด้อพี่น้องจ้ะ ผักมื้อนี้บ่มีจ้ะ พอดี
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยบ่มีมีแต่เม็ดกระถินจ้ะโรยหน้าซื่อๆข้างหลังนี่เป็นข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง อืมกำลังเกิดจ้ะ แต่ว่าฝนก็บ่ตกจักเที่ยแหมจ้ะ
ใกล้ตายแล้ว
ใกล้ตายแล้ว เป็นแดงๆแล้วเนาะ
เฮ้ยไม่กินผักกระเฉดบ่กินมาหอดปากไอ้กิน
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ไปเล่นมาจ้ะหิวข้าว ถามแม่ว่าแม่กินไป แม่เลยบอกว่าแม่กินแล้ว อยากเฮ็ดคลิปว่าซั้น ก็เลยยำให้จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินยำ ก็เลยยำให้แล้วก็ว่าสิให้ถ่ายคนเดียว อาชีบ่ถ่ายเดะพะนะ ให้แม่ถ่ายนำว่าซั้น สาวบ้านนาก็เลยได้มานั่งเฝ้านี่ล่ะจ้ะ แต่ที่จริงน่ะอิ่มแล้วนี่แม่อิ่มแล้ว พอดีแหละจ้ะเพิ่นกินข้าวแลงเนาะ มาแซ่บๆนำเลาเด้อจ้ะ เลากินตาแซ่บตาแซ่บ
มื้อแลงก็กินข้าวอีกอยู่ดี
<laughs> มื้อแลงก็กินข้าวอีกอยู่ดีพะนะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณหกโมงจะทุ่มแล้วล่ะจ้ะ คิดว่า แต่ว่าทางพี่บ่ทันได้มืดเด้อพี่น้อง กำลังพอชมพูเนาะ วันหยุดสบายสบายจ้ะพี่น้อง บ่ได้แต่งตนแต่งตัวอิหยังมากมายเนาะ ขออภัยเด้อจ้ะ แซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องจ๋า
อื้อหือ
อืม เฮียแซ่บบ่
หาหมูยอใหญ่โพด
เจ้าของตัวเป็นผู้ให้
บักหมูยอ
มาจะกิน มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งยามมื้อแลง มื้อนี้เฮ็ดบ่หลาย
มื้อนี้เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดยำบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ เฮ็ดให้แต่เพิ่น เพิ่นว่าหิวแล้ว กับข้าวตอนแลงก็สิได้ไปเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้อง
อืม
ขอบคุณเด้อจ้าผู้ใดที่ติดตามเนาะ ขอบคุณที่ให้น้องใหม่มาเป็นเพื่อนนะจ้ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่แหน่เนาะพี่น้อง สิพยายามเฮ็ดคลิปที่ดีเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แนวอยู่ไกลเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ บ่ค่อยได้เข้าไปเมืองเนาะ โดนโดนไปเทื่อหนึ่งก็สิฟ้าวซื้อมากักตุนใส่ตู้เย็นแหมจ้ะ จั่งใดคำติชมอิหยังพี่น้องก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า สาวบ้านนาสิเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปเนาะพี่น้องจ้า กิน กัดลิ้นเจ้าของพี่น้อง <laughs> อืม เลือดออกเลย กินมันจะค่ำแล้ว
เลือดออกเลย
เห็ดเข็มทองพี่น้อง แซ่บจ้ะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมากค่ะ เย็น ฝั่งพู้นฝนสิตกจ้ะ
ฝนตก เบิดละ
เผ็ดแล้วพี่น้อง อืม น้ำหมดแล้ว อ่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้หมดแล้วจ้ะพี่น้อง จั่งใด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้น้องใหม่แหน่เนาะ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะจ๊ะ ติดตามติดตามนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งไว้เด้อพี่น้องจ๋า เพื่อสิได้เตือนให้พี่น้องได้รับชมคลิป
คอมเมนต์นำ
ลูก สาวบ้านนาเด้อจ้า คอมเมนต์นำจ้า คอมเมนต์นำเด้อพี่น้องจ๋า เอามื้อนี้สาวบ้านนากับลูกชายหล่าลาไปก่อน
เผ็ด
ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง